สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำปลานิลอบเกลือค่ะ ค่ะ ก็จะมีปลานิลใบเตย เกลือป่น แป้งมัน ส่วนน้ำจิ้มก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ น้ำมะนาว น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว น้ำต้มสุกที่เย็นแล้ว รากผักชี กระเทียม พริกจินดา ไปลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะผสมเกลือกับแป้งนะคะ จะเป็นแป้งทอดกรอบหรือเป็นแป้งมันแป้งข้าวโพดได้หมด คลุกให้เข้ากัน ค่ะ จากนั้นให้เรานำปลาลง เราก็จะยัดใบเตย ถ้าใครไม่มีใบเตยก็จะเป็นตะไคร้ก็ได้นะคะ แต่วันนี้เรายัดใบเตยค่ะ เพิ่มความหอม ปลาจะได้ไม่คาว นั้นคลุกเกลือ คลุกเกลือกับแป้งมันที่เราผสมไว้นะคะ ปลานี้เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วนะ เอาไส้ออกเรียบร้อย เอาเกล็ดเอาอะไรออกเรียบร้อยแล้ว ค่ะ จากนั้นนำเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เราใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ไฟอยู่ที่ร้อยเก้าสิบค่ะ สักครึ่งชั่วโมงค่ะ เราค่อยมาเอ่อเปิดดูนะคะ สักยี่สิบนาทีแล้วเรามาเปิดดูนะคะ เราก็จะเอาแค่สามสิบนาทีนะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ใส่เครื่องลงไปทั้งหมดเลยค่ะ มีพริก มีรากผักชี มีกระเทียมนะคะ จากนั้นก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ใส่ลงไปเลย น้ำมะนาว น้ำปลา น้ำต้มสุกที่เย็นแล้ว จากนั้นนำไปปั่นค่ะ เราสามารถชิมดูได้นะ เอารสชาติที่เราต้องการเลยนะ เรียบร้อยค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ เราใช้เวลาไป สี่สิบ นาทีค่ะ นี่ก็คือใช้ได้แล้วนะ ค่ะ จากนั้นตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ค่ะ จากนั้นก็หั่นตรงครีบเขานะ เพื่อที่จะเปิดเนื้อ ก็อาจจะมีติดหนังขึ้นมาบ้างนะคะ เรียบร้อยค่ะ ปลานิลเผาเกลือ เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ผักแล้วแต่เราชอบนะ ปลานิลเผาเกลือเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ